สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลาย เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากเนาะจ้ะเนาะมาเลาะไฮ่เลาะนาว่าสิมาเป้งน้ำนาสิไถหุดสนดอก สันดอกว่ารถมาพออันลูกหัวเขียดหมูลูกหัวกบหลายอีหลีนี่ ก็เลยซ่อนซะสิเอาเมียกินเที่ยง ฝนก็กำลังแล่มาจังว่าเป้งน้ำจากสิบกบ่บก บ่ได้ยอดเข้าน้ำเพิ่นง่ายแล้ว บ่ทันไถหุดนาอยู่ฝนตกบ่เสาช่วงมัน ฝนบ่ตกพะไถนากะไถบ่เข้า หึ ใส่ โอ้แม่นอยู่อยู่เลิกๆบ่มี เฮ้ กำลังซ่อน น้ำบกจักหน่อยก่อน ยังสิได้หลายเนาะ คันเทนาก็หกๆบ่ทันได้มาตัดหญ้าอยู่ เปลี่ยนกันซ่อนมันฮ้อน <laughs> ใส่เฮ้ย อุ้ยถือหัวกบผม บางนึงผัดไปเก็บเห็ดเพาะ แต่ว่าเห็ดเพาะก็ออกคือเก่านะหากบ่ได้ไปมื้อนี้ มาเฮ็ดน้ำไฮ่น้ำนาซะก่อน มันเลาะอยู่เลาะตื่นๆตัวนี้เนาะ น้ำหลายๆ คันฝนตกมาก็อุดมสมบูรณ์เนาะแนวอยู่แนวกินก็บ่อึดบ่ยากว่าแต่ดูหา ลมก็พัดวีวี พุ่นมองซ่อนหลายซ่อนอยู่ไฮ่นานี่ล่ะวะ บ้านนอกบ้านนาเฮาแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่ยาก ไม่มีความจนในหมู่คนขยันคือเพิ่นว่า คันเฮาดูหาดูซ่อนก็ได้กิน เห็ดก็ออกเห็ดเพาะจักหน่อยนี่เห็ดละโงกเห็ดแลเห็ดดินก็ออกเนาะ เอากระติกไปพุ่นอยู่บ่ หอยเชอรี่ก็กำลังขึ้นให้นา หอยเชอรี่ก็กำลังขึ้นเอาน้ำแข็งมาน้ำยานมันเน่า อ่ะทางพี่ นี่มันอยู่ตื้นๆนี่
อะไรอยู่แล้วนี่น้ำหาไปถึง
อ่า
กล้าปลา ส่วนไปไว้ มาทางพี่
อืม
ส่วนห้อง
หน้าก็หกหก <laughs> หน้าก็หกหกอันนี้มันเป็นกอข้อหกเนาะอัน เขามันต้นหยาว
เยอะ ส่วนไปเรื่อยๆ
ทางว่ามีน้ำติ
มันต้องลงดิน้ำหมกลงไป
อืม
ไข่ ยังมาโฮมสักแก่แล้ว
ส่งสุดใจกันเนาะ